สำบายดีมีแห้งแข็งแรงดีสุภูสุขคนพี่น้องค่ะกำลังอ่อนซ่อนเพิ่นกำลังเฮ็ดฉากใหม่เฮ็ดจอใหม่พี่น้องค่ะเขาบอกว่าชีวิตคนเฮาคันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วทุกอย่างก็สิตื่นตาตื่นใจขึ้นสังเกตบ่คะทรงผมก็เปลี่ยนไปเมื่อวานก็เป็นแนวนึงมื้อนี้ก็เป็นแนวนึงสิละคันฝนมาพี่น้องค่ะผมก็เพคิ้วก็พังนะคะแต่ว่าก็ด้วยใจอย่าพ่อพี่พ่อน้องค่ะดนๆพ่อกันท่านนึงก็ตกตะลึงสวยแท้งามแท้แต่ก่อนทั้งดำทั้งแหล่แต่วันนี้คักๆแน่ๆทั้งแหล่ทั้งดำนะคะเวทีชุมชนมื้อนี้พี่น้องคะเป็นเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมอีสาน คันว่าเข้ามาศิลปะวัฒนธรรมก็คือทอดโอละนอหล่นเนาะพี่น้องเนาะอีหลีแล้วการที่เฮาสิมีคนที่มีความสามารถมาตุ่มโฮมในรายการในการนำเสนอเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนี่พี่น้องคะหายากยากส่วนมากก็สิได้หมอฟ้อนหมอลำหมอแคนมาเป็นเทื่อๆเป็นครั้งๆไปสำหรับคนที่เป็นนักวิชาการเพิ่นก็สิสละเวลามาตุ่มโฮมเฮาได้โดนๆพ้อกันเทื่อนึงค่ะแต่มื้อนี้พี่น้องค่ะเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องยิ่งใหญ่สำหรับการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมพี่น้องต้องแยกคำว่าศิลปะกับวัฒนธรรมออกจากกันเด้อค่ะเพราะว่าท่านออกตัวว่าท่านบ่ได้ชำนาญในการที่สิมาฟ้อนมาลำมาแคนในรายการบันไดได้เพิ่นว่า <laughs> แต่คนเฮาสิประสบความสำเร็จจนกระทั่งได้มาฮอดมื้อนี้ก็คือสิบ่แม่นเรื่องง่ายค่ะผู้ร่วมรายการของเฮามื้อนี้ค่ะท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายศิลปะวัฒนธรรมนี่แหละค่ะตรงข้ามบ้านเฮานี่ละมขนี่ละมหาวิทยาลัยของประชาชนนี่แหละค่ะท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิยมวงศ์พงษ์คำให้เกียรติมาร่วมรายการกับเฮาค่ะทักทายอย่างเป็นทางการท่านดอกเตอร์ค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> จาก
สำบายดี
<laughs> สบายดีเหมือนบอกขึ้นหลวงพระบางเลย
<laughs> อยู่ใกล้กันครับ
<laughs> พอแต่จากกันแล้วสองคนเฮาสิออกยางพี่น้องค่ะในส่วนของคำว่า มหาวิทยาลัยขอนแก่นกับคำว่าฝ่ายศิลปะวัฒนธรรมลังผู้ลังคนคือบางหันตากล้องก็ถามว่าเขาไปเขาไปเบิงหอศิลป์เนี่ยเขาไปจักโมงนอเที่ยวจักโมงนอเป็นสิยันยานนะคะท่านคะท่านลองเว้าสู่เฮาฟังในเบิ่งดูค่ะว่าในส่วนของเนื้องานของท่านรับผิดชอบกับศิลปะวัฒนธรรมที่อยู่ในมอเฮานี่ไทบ้านเขาไปตุ่มโฮมมองได้แน่เชิญเลยค่ะ
ครับ อ๋อครับครับ ครับ จริงๆแล้วนี่ก็อยากสิเว้าให้พี่น้องเฮาได้รับทราบและฟังนำนะครับว่า
ค่ะ
มหาลัยขอนแก่นนี่แท้ที่จริงแล้วก็คือภูมิปัญญาแห่งอีสาน
ค่ะ
เป็นมหาลัยแห่งชุมชน เป็นมหาลัยที่เฮาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ ได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนได้อยู่กับชุมชนของเฮาเพราะฉะนั้นพี่น้องสิไป เก็บเห็ดก็ได้อยู่เด้อ
คัน
อ๋อ
คันคันมาเที่ยวงานเกษตรอะไรเฮ็ดเฮ็ดอยู่ในอยู่ในอันอันผู้ดินแดนเนี่ยก็หาเก็บได้ค่ะค่ะ
แม่นะ ครับครับครับ เพราะฉะนั้นการที่เฮาสิได้มีโอกาสเข้าไปสัมผัสกับวิชาการ
ค่ะ ค่ะ
บางเทื่อตอนที่ผมเป็นเด็กน้อยกับบ่กล้าเข้ามาในมหาลัยขอนแก่นเพราะ
อาจารย์เป็นคนทางไหนคะคือแบบเราแค้นแค้น
ผมผมเป็น <laughs> เป็นคนขอนแก่น
แล้วก็ขอนแก่น
จริงๆแล้วเกิดที่หนองคายครับแต่ว่ามาเรียนนะครับครับ
โอ้เป็นคนหนองคายอ้าวทักทายพี่น้องท่านหนองคายได้เด้อค่ะเพิ่นดีใจ
สบายดีครับ <laughs> อยู่ข้างๆกันข้ามไปข้ามมานะครับครับผมสำหรับไอ้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หอศิลป์ก็ดีนะครับซึ่ง
ค่ะ
อยู่ในการกำกับดูแลของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วิชัยนะครับ
อ๋ออาจารย์ไม่ใช่ดูแลค่ะ
เพิ่นคำนะครับเพิ่นก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านศิลปวัฒนธรรม
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ได้มอบหมายให้ผมได้ได้ดูแลซอยกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับก็อยากที่เชิญชวนพี่น้องนะครับว่ามหาลัยเนี่ยเป็นของพี่น้องเป็นของประชาชนเพราะฉะนั้นการที่พี่น้องมีโอกาสไปเยี่ยมยามมหาลัยนี่ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงเพราะนั้นบ่ต้องย่านนะครับแม้ว่าสิมีย่ามนั่งหนาเข่งๆอยู่กับสร้างว่าเถอะแต่เขาก็เปิดไว้ครับเพื่อที่จะให้พี่น้องได้มีโอกาสเสพงานศิลปะเพราะนั้นก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับพี่น้องท่านใดที่ว่างๆนะครับย่างกายไปทั้งนั้นขี่รถกายไปไปแล่นไปออกกำลังกายในอนาคตเนี่ยบริเวณที่ตั้งของหอศิลป์หรือสำนักวัฒนธรรมนะครับเฮากำลังสิเฮ็ดให้มันกลายเป็นไอ้สวนวัฒนธรรม
ว้าว
ครับเป็นตอนนี้รู้สึกว่ามหาลัยสิเฮ็ดเสร็จแล้วคือหอพุทธศิลป์นั่นหมายว่าเป็นจุดที่พี่น้องประชาชนจังหวัดขอนแก่นเฮานี่แหละ
ค่ะ
เฮาสามารถที่จะเข้าไปศึกษาไปไปหาความรู้อยู่กับหอพุทธศิลป์นี่และในอนาคตที่กำลังคุยกันในปีห้าห้าเนี่ยขั้นแขวอยากเฮ็ดมาโดนแล้วเพราะว่าเฮาเฮาเคยไปเมืองแต่หอภาพยนตร์ในอยู่บางกอก
อันใด แม่น
บัดนี้การที่เฮาสิเข้าไปในกรุงเทพมันก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆเสียเวลานั่นนี่
ยากหลาย เคิกเวียก
คิดแม่นบัดตานี้ท่านวิชัยเพิ่นก็เลยว่าเฮามาเฮ็ดหอภาพยนตร์อีสานได้เป็นหยังเพราะว่า
เอาตี
ความเป็นอีสานเป็นตัวตนของคนอีสานเฮาเนี่ยมันมีมาโดนแล้ว
อ้ายทิดกำเสียงคำหลอนก็สิได้ออกโตเด้อบัดนี้
ประวัติศาสตร์โอ้ยประวัติศาสตร์เฮามีมายาวนานแต่ว่าเฮาขาดการการเอาใจใส่มันเท่านั้นเอง
เว้ย ค่ะค่ะ
มันท่านวิชัยก็ได้มองว่าเดี๋ยวเฮาสิในอนาคต
ค่ะ
เดือนตุลานี่สิเริ่มนะครับในการที่จะพัฒนาให้มหาลัยขอนแก่นจังหน่อยเป็นศูนย์รวมของของหนังอีสานความหมายของหนังอีสานเนี่ยคือหนึ่งเป็นหนังที่เจตนาที่จะสร้างให้ให้คนอีสานเมือง
ฮักหน้าสารคาม
อันนี้คือหนังปัจจุบันครับ
<laughs> กะแม่นนำ เออสิคู่คำหมานคนไข้กะแม่นค่ะลูกอีสานกะแม่น
ถ้าย้อนกลับไปประมาณ แมนแมนครับซุ่มเรื่องลูกอีสานคู่บ้านนอกหนังหมาว่อเอียง
ค่ะ เออมนต์รักแม่น่ะมุ่น
อันนี้ถือว่าเป็นผู้บรรยายของอีสานแต่ว่ามันมันบ่ได้ถูกคนอีสานก็ลืมเรื่องพวกนี้ไปเพราะฉะนั้นมหาลัยขอนแก่นก็เลยว่าสิเฮ็ดหอหอภาพยนตร์อีสาน
อ้อ โอ้ค่ะค่ะ
ก็คือรวบรวมผู้บรรยายเพราะว่าความเป็นหนังในอีสานเนี่ยมันมันบ่แม่นแค่ไปเบิ่งซื่อมันแล้วมันได้เห็นประวัติศาสตร์มันได้เห็นความเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ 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 ค่ะ
ทั้งบริบทต่างๆในอีสานเฮามันสิเห็นหมด
ท่านดอกเตอร์เว้าพี่กินฮอดโคตรทรหดอันรถคันที่ว่าแย่ดังปิดแล้วก็จัง
คู่บ้านนอกครับอันนั้นนะครับครับ
<laughs> ค่ะรถอันนั้นเพิ่นน่ะ
ภาพพวกนี้มันมันสะท้อนให้เห็นภูมิปัญญาให้เห็นพัฒนาการ
ค่ะ ค่ะ
พอเห็นรากเหง้าของเฮามันก็เห็นให้เฮาได้ได้สะท้อนถึงภูมิปัญญาของบรรพชนเพราะมหาลัยขอนแก่นก็ถือว่าเป็นขุมปัญญาหนึ่งที่สิสร้างที่สิแปลงที่จะเฮ็ดให้
ค่ะ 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 ค่ะ
มหาลัยขอนแก่นนี่เจริญก้าวหน้าโดยโดยอยู่บนพื้นฐานของภูมิปัญญาท้องถิ่นครับเพราะนั่นก็อย่าสู้ยานนะครับก็อยากให้พี่น้องเฮานี่แหละไปเยี่ยมไปยามอย่างที่ผมบอกนะครับตอนนี้เนี่ยบึงสีฐานเนี่ยกำลังสิพัฒนาให้เป็นศูนย์ทางวัฒนธรรม
ค่ะ ค่ะ
เวลาเฮาสิไปเสพงานศิลปะไปดูจิตรกรรมประติมากรรม
ค่ะ
และยังมีโอกาสได้ดูสถาปัตยกรรม
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการ มีเวทีนะครับกลางแจ้งไว้ให้สำหรับพี่น้องเฮาถ้าผู้ใดมีความสามารถในเรื่องการฟ้อนการล่ำการแสดงนี่นู่นทุกอย่างก็กลับมาคุยกัน ทางฝ่ายศิลปวัฒนธรรมก็สนับสนุนเรื่องอยู่เรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับครับ
อ๋อค่ะพี่น้องค่ะหมายเลขศูนย์สี่สามค่ะสี่หกห้าเจ็ดสามห้าค่ะพี่น้องสามารถโทรศัพท์เข้ามาติดต่อและก็สอบถามหรือว่าสิพูดคุยแสดงความคิดเห็นในรายการของเฮาได้แล้วค่ะศูนย์สี่สามค่ะสี่หกห้าเจ็ดสามห้าค่ะมื้อนี้สายยังว่างรอสายจากพี่จากน้องผู้ตุ้มห้อมรายการอยู่หรือว่าพี่น้องทั้งฟังหนองคายเพิ่นอยากฟังเสียงท่านดอกเตอร์ลูกบ้านเพิ่นก็เว้าได้เด้อจ้าณตอนนี้เวลานี้ค่ะนอกจากงานที่เฮาดูแลในในในส่วนทั่วไปแล้ว
ครับ
เฮามีการจัดกิจกรรมร่วมกับชุมชนหรือว่าร่วมกับองค์กรอื่นในการสร้างเสริมศิลปวัฒนธรรมอันใดแน่บ่คะในช่วงนี้ค่ะ
แม่น ครับ ครับผมอย่างที่บอกนะครับว่าการที่เฮาสิอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมบ้านเฮาเนี่ยมันบ่แม่นเป็นเรื่องที่มหาลัยขอนแก่นสิเฮ็ดโดยลำพังโดดเดี่ยว
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเฮายังมีเครือข่ายมีพี่มีน้องมีองค์กรที่เขามาร่วมเฮาหลาย
ค่ะ ค่ะ
อย่างมหาลัยต่างๆก็ดีทั้งเอกชนทั้งรัฐบาลแล้วก็
ค่ะ
หน่วยงานเอกชนอิสระต่างๆชุมชนเหล่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีส่วนในการที่จะมาตุ้มโฮมในการที่จะ
ค่ะ
อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของเฮากัน
ค่ะ
นอกนอกจากมหาลัยขอนแก่นสิมีภารกิจในการดูแลงานทางด้านศิลปวัฒนธรรมประเภท ทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นงานจิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตยกรรมเฮาก็มีโครงการที่จะดูแลพวกนี้และอีกอันนึงที่สำคัญก็คือในเรื่องของการแสดงของอีสานซึ่งก็ถือว่าการแสดงของอีสานนี่มันมันเป็นภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่สืบทอดกันมาแต่ว่าหาทั้งคนสมัยปัจจุบันนี้โดยเฉพาะวัยรุ่นก็
ค่ะ จ้ะ <laughs>
กับบ่กล้าเมืองขี้เดียด
เออเพิ่นว่าเพิ่นว่า
อยากอายเขาเรียกว่าอยากอายกำพืชเจ้าของเพราะนั้นมหาลัยขอนแก่นก็เลย
อืม ปรับความคิดของเด็กน้อยใหม่
ปรับแมนครับเพื่อจะดึงขาพวกนี้ลงมาให้เหยียบดินเหยียบหญ้าแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มาเสพงานศิลปะซึ่ง
ค่ะ
ถือว่าเป็นงานท้องถิ่นที่มีคุณค่าที่ผมกำลังบอกถึงนี่ก็คือเรื่องของการแสดงนะครับว่าแม่นสิเป็นเรื่องหมอลำ การล่ำการฟ้อนการเล่นดนตรีทั้งหมดทั้งหลายที่เป็นภูมิปัญญาของอีสานมหาลัยขอนแก่นก็บ่ได้ทอดทิ้ง
บรรยากาศในการที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอตอนนี้ท่านคะสถานที่คือหม่องใดคะและเป็นการประกวดหยังคะ
ครับ ครับ อันนี้คือ หอศิลป์ครับ
โอ้หน้าหอศิลป์ที่อาจารย์บอกว่ามีลานโล่งกว้างให้หมู่เฮาได้ไปแสดงความสามารถ
หอศิลป์ แมนแมนมีลานแสดงเป็นลานที่
จ้า
โอ้ ผมว่าเป็นเป็นลานที่เท่
บักไง ค่ะ
เท่อะไรนะภาษาวัยรุ่น
อ้าวลานกลางแจ้งนะคะกลางเดินเลย
มีระดับ นะครับอ่ากลางเดิน แต่ว่าหน้าฝนอาจสิบ่เหมาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาเลยบ่จัดหน้าฝน
ค่ะเขาก็สิลุยไปจักหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
การประกวดในคณะนี้เป็นการประกวด
ฟ้อนลำแคนครับ
ฟ้อนลำแคนเขาเห็นมาจากปีแหละคะอาจารย์ค่ะ
ครับผม อ่าจริงๆฟ้อนลำแคนเนี่ยมันมันโตมาจากไอสถานีดาวเทียมเล็กๆ สถานีหนึ่งที่เพิ่น
ค่ะ เหตุเพื่อประชาชนกับวัฒนธรรมค่ะ
เห็นความสำคัญและเป็นเป็นสถานีที่เพิ่นใส่ภาษาอีสาน
ค่ะ
ภาษาบ่ว่ารายการหยังจับมานี่ต้องเว้าลาวเว้าอีสานเฮาหมดคืออย่างรายการเนี่ยผมว่ารายการ
ว่าวลาวเบิร์ดลาวอีสานเฮาเบิร์ด ห่วยพี่น้องคะสิไปสมัครเป็นผู้ประกาศนำเพิ่นก่อนเด้อหาได้เป็นอันไทยอีสานนำ
ผมว่ารายการนี้เป็นรายการที่ที่
ค่ะ
ที่ปลุกจิตสำนึกที่ดีให้กับคนท้องถิ่นได้เห็นว่าต้องบ่อยากอายที่จะว่าคนอีสานเสียอย่างเดียวเก่งหมดแหละ
ค่ะค่ะท่าน ค่ะ จ้า
เสียอย่างเดียวคืออายอยากอาย
อยากไออยากไออัน
อยากอายว่าเจ้าของเป็นลาวอยากอายที่จะเว้าลาวเพราะว่ารายการนี้คือคือรายการที่สะท้อนให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอีสานคือเศร้าอยากอายได้แล้ว เพราะว่า
เอ่ออาจารย์แค่คำว่าฮู้คำเดียวเนี่ยก็ไม่ไผชนะอีสานแล้วเด้ค่ะ
ครับ แม่นครับมันมันมันหลายอย่าง
<laughs> คำว่างามคำว่าจบเฮากับชนะเขาได้ค่ะอาจารย์
ครับผม
เฮาต้องมีหน้าที่ในการดูแลให้ลูกหลานของเฮาหันกลับมาสนใจศิลปวัฒนธรรมค่ะบัดนี้เรื่องของการฟ้อนรำแคนที่อาจารย์ว่าค่ะที่มาที่ไปของเรื่องเล่ามันเป็นแนวใดคะอาจารย์ค่ะ
ครับ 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 ครับอย่างที่ผมเกริ่นนำนะครับ มันก็เป็นในมาจากสถานีอีสานทีวี
ค่ะ
ซึ่งเพิ่นตั้งอยู่
ดาวเทียมน้อยๆเฮานี่ล่ะ
แม่นอยู่จังหวัดหนองคายแต่เพิ่นใจใหญ่เด้
นั่นบ้านเจ้าของเตะเขาโกอีกแล้ว
ครับผมก็ฮู้จักเพราะว่าเป็นบ้านเดียวกันนี่แหละ
<laughs> จ้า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 
เพิ่นก็เลย ผมไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเอ้ยนี่มันเป็นการประกวดที่น่าสนใจเพิ่นเพิ่นอนุรักษ์ฮีตคองประเพณี
โอ้ จ้า พูน่ะ
แม้ว่าสิเป็นในจุดเล็กๆครับเพิ่นก็สร้างให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้
ลูกหลานนะผู้งามกระดอจ้า อ้อ
บัดนี้การที่เพิ่นเฮ็ดมาแล้ว สามสี่ ปีเพิ่นก็เห็นว่าเอ๊ะเฮ็ดจังไดสิขยาย
ค่ะ ให้ดู
เพราะนั้นเพิ่นก็มองว่ามหาลัย
ให้ดูแกรน
แมนมหาลัยขอนแก่นนี่เป็น
ให้ดูยิ่งใหญ่ละกันนาเทื่อถือในรางวัล
ถ้าเป็นขุมปัญญาอีหลีขุมปัญญาอีสานอีหลีเขาก็มาร่วมกันนะครับ
โอ้จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า
มันก็เลยให้เกิดการขยายฟ้อนลำแคนให้มันให้มันดูยิ่งใหญ่ซึ่งปีปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นปีที่สาม
ปีที่ ปีที่สาม
ปีนี้จะเป็นเป็นปีที่สี่
ค่ะ ปีที่สามอาจารย์พอจำได้บ่คะว่ามีผู้สมัครจากทีมค่ะอาจารย์
ประมาณห้าสิบกว่าทีมครับที่ที่ครับภาคภาคอีสาน
ป๊า ดห้าสิบกว่าทีมจากจังหวัดใดเนี่ยคะ
ภาคอีสานส่วนหลายก็สิเป็นอีสานตอนกลางกับขอนมาทางบ้านผมอะหนองคายที่ติดแมนครับครับ
หนองคายอุดรขอนแก่นกุมภวาปีหมู่นี่ละ
ส่วนที่สิน้อยแน่กับทั้งเพิ่นติดกับสุรินทร์บุรีรัมย์อันนี้
อ๋อสุรินทร์บุรีรัมย์
เรื่องโปงลางอาจสิเบาไปนิดนึง
เพิ่นกระหม่อมบเรือมอันเดรกะเฮาบอกค่ะ
แมนแมน <laughs> จริงๆมันคล้ายๆกันอาจจะเอิ้นต่างกันซื่อๆครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ส่วนหลายที่เป็นขาประจำแน่ก็จะมีหนองคายกาฬสินธุ์ขอนแก่นสกลนครอุบลชัยภูมิซุ่มเนี่ยครับ
ผู้ลงคนอักไว้ว่าปีกายแพ้ปีนี้สิเอาให้ได้
ซุ่มซุ่มแล้วครับตอนนี้ซุ่มแล้วครับซุ่มแล้วเท่าเท่าที่ได้รับทราบข่าวมาคือนี่
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกคนก็หวังมาเพื่อที่จะมาโชว์ในมือนี่เพราะ
เอ่อ
ปีนี้เป็นปีที่พิเศษที่สุด
ค่ะ
นะครับก็คือเป็นปีที่เฮาเฮ็ดเฉลิมฉลองพระบาทสมเด็จแมนครับพระบาทสมเด็จในหลวงของเฮา
แปดสิบสี่พรรษานำ ค่ะ แต่เห็นว่าอาจารย์มีส่วนร่วมในการที่สิเฮ็ดให้ถ้วยรางวัลครั้งนี้ยิ่งใหญ่และเกิดความชัดเจน
ครับ ครับ
คืออาจารย์เป็นผู้หนึ่งที่
ครับที่ออกแบบเนื่องจากว่าเท่าที่ทราบจากผู้ใหญ่สมเด็จพระเทพเพิ่นบอกว่าเฮ็ดถ้วยขึ้นมาเนี่ยบ่แม่นเฮ็ดแล้วเก็บให้เลยบ่แม่นเฮ็ดเก็บเป็นวิธี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมอนี่เอาไป
อืม ถ่ายรูปแล้วส่งต่อ
ถ้าเอาไปเก็บไว้ซื้อเพิ่นว่าออกแบบมาเลยแล้วเฮ็ดเพิ่นอนุญาตให้เอากลับไปได้ให้ปีหน้าออกแบบอีก
อืม ค่ะ อ๋อ เอาไหม
ขออีกเพิ่นเอาไปอีก
โอ
เด็กน้อย้มันมีกำลังใจ
บ่ต้องไปซื้อถ้วยหรอบ่ต้องไปซื้อถ้วยน้ำห่านอีกต่อไป
บ่บ่ต้องไปซื้อถ้วยโลน้ำร้านเจ๊กร้านแก้วว่าเอาเฮ็ดเอาในขณะที่
เออ โอ้โห
มหาลัยขอนแก่นเขามีคณะศิลปกรรมศาสตร์
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม อืม
มีสาขาวิชาออกแบบในศิลป์แล้วผมเป็นหัวหน้าสายอยู่
โอ้ค่ะค่ะ
ผมก็เลยเสนอผู้หลักผู้ใหญ่ว่าเขาออกแบบรถออกแบบตามธีมที่เขาคิดว่ามันมัน
โอ้โห ค่ะ มันใช่เลยพี่น้องคะถ้วยที่พี่น้องกำลังเห็นในขณะนี้
สอดคล้องกับความเป็นลุ่มน้ำโขงเขา อันนี้มันเป็นถ้วยชนะเลิศนี่คือถ้วยถ้วยรองนะครับถ้วยชนะเลิศของสมเด็จพระเทพสิแกรนด์นี่
โอ้โห อาจารย์พ่อให้ความหมายของของถ้วยใบนี้นะคะอาจารย์คะ
ครับเนื่องจากว่าฮะ
ธีมด้านข้างที่เห็นก็คือ
วัด
พญานาค
แมนว่าถ้ำของเขาเป็นว่าถ้ำลุ่มน้ำโขงเพราะนั้นอัตลักษณ์ของน้ำโขงก็คือพญานาค
อ่าหนองคายเฮา ค่ะ ค่ะ โอ้โห ค่ะ
มันความยิ่งใหญ่ของอีสานเท่านี่ก็คือดอกบัวซึ่งหมายถึงปัญญา
ตรงกลางเหรอคะอาจารย์คะ โอ้ค่ะค่ะค่ะ
นะครับเป็นเป็นเรื่องของการ
ค่ะ โอ้โห
เล่นเอาของที่มีคุณค่า
ล้ำลึกมาก ค่ะ
คือดอกบัวนี่หมายถึงปัญญา
ค่ะ อื
นาคก็คือลุ่มน้ำโขงเพราะมันสิอาจสิพัฒนาเป็นฟ้อนลำแคนลุ่มน้ำโขง
ม ค่ะ อืม ก็ได้ในอนาคตซื้อมีการเปลี่ยนแปลงไปเฉพาะถ้วยปีเนื้อค่ะน้องคะเห็นแล้วอลังการบ่คะ
ครับ แมนครับ ครับ
นั่นเพิ่นบอกว่ามนุษย์เท่านั้นความคิดนั่นมันมีการต่อยอดอยู่บ่สิ้นสุดคันพี่น้องเองได้มีโอกาสมาเห็นมามีส่วนร่วมปีกายนี่ห้าสิบกว่าทีมปีนี้คาดการณ์ว่าประมาณ
แมนครับ ปีนี้คาดว่าน่าสิหลายขึ้นครับครับเพราะว่า
เพราะว่าตอนนี้เฮาใส่วิธีการในการสมัครหรือว่าเขาไปพบไปพ้อกันจังไดคะอาจารย์คะ
ตอนนี้เนี่ยมีมีอยู่สองทางครับทางที่หนึ่งก็คือทางมหาลัยได้ส่งได้ส่งหนังสือออกไปจังโรงเรียนต่างๆในภาคอีสานแล้ว
ค่ะ อาจารย์กำลังบอกว่าผู้ที่จะเข้ามาประกวดจะต้องประกวดจะต้องเป็นคณะจากโรงเรียนต่างๆเท่านั้น
ครับ ระดับมัธยม แมนครับระดับมัธยม
โอ้เฮาสกัดมืออาชีพออกไป
ครับผมแต่ถ้าอยู่ในระดับมัธยมถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นมืออาชีพแต่เกิดบางเทื่อเด็กน้อยมันเก่งอยู่ในโรงเรียนแล้วก็โรงเรียนก็เอาเอามาแล้วก็ได้คือกัน
อ่าเฮาสกัดพวกที่เป็นอาจารย์สอนออกไป จ้ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ จ้ะจ้ะ ก็ถือว่าเขาเขาก็ยังอยู่ในกติกาเฮาอยู่เฮาบ่ห้าม
อยู่ใน แมนแมน แมนครับยินดีครับ
อ่าประกาศประกาศแจ้งไปยังพี่น้องหรือว่าโรงเรียนที่มีการแสดงนาฏศิลป์นะครับอ่านาฏดนตรีของพี่น้องเอามาตุ่มโฮมเพิ่นเด้อค่ะระยะเวลาของการรับสมัครคือช่วงไหนฮอดไสคะอาจารย์คะ
ครับ ช่วงนี้นี่สิเป็นช่วงที่คณะต่างๆที่โรงเรียนเขาก็เขาก็สิเฮ็ดชุดการแสดงของเขาแล้วบันทึกเป็น ดี วี ดี รอบคัดเลือกนี่สิบ่มาเอง
อ๋อ ค่ะ
สิส่งแต่เทป ดี วี ดีมา
คล้ายๆรายการทีวีและหลายรายการที่ปรากฏเนาะค่ะเนาะชิงช้าสวรรค์หรือประกวดเพลงหยังก็สร้างเอาเทปมาให้เฮาเบิ่งก่อน
แมนแมนครับส่งเทปมา แมนครับสิมีกรรมการชุดแรก
จ้ะ
แมนแมน
คัดกรองก่อน
แมนครับ
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะกรรมการชุดแรกเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็สิเบิ่งภาพรวมในในในศาสตร์ของทั้ง
โอ้โห เป็น international อยู่เนี่ยเนาะ
ฟ้อนทั้งลำ แมนแน่นอนครับ <laughs> เพิ่นก็สิเบิ่งเบื้องต้น
<laughs> จ้าจ้า
เสร็จแล้วจากทั้งหมดปีนี้คาดว่าอาจอาจสิแตะร้อยอาจจะน่าจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าเป็นเป็นปีที่สำคัญที่เฮาเฮ็ดเพื่อ
สำคัญนำหลักอีกอย่างทีมที่ไปก็สิไปก็คือผู้ผู้เคยเห็น
ในหลวง แมนครับ
บางทีมก็มาเบิ่งหมู่ก่อนบัดนี้กลับไปตั้งฟอร์มทีมมากก็สิมาอันนั้นกันอาจารย์มีระบุบ่คะว่าแต่แต่ละโรงเรียนส่งเนี่ยหนึ่งทีมสองทีมสามทีมหรือว่าบ่จำกัดแล้วแต่เขาสิจัดมา
แมน ครับ ครับ บ่บ่จำกัดครับบ่จำกัดครับขอให้เป็นตัวแทน
โอ้โห